แมกเนติกนะครับ รุ่นนี้นะของมิตซู กดไม่ลงนะครับ หน้าค้างแล้ว มาวัดขดลวดกันนะครับ เช็ค เข็มแล้วก็วัด
มือบังค่ะ
นี่นะครับ ดูปลายข้างล่างครับ มือไม่ได้บังครับข้างล่าง มันไม่ขึ้นนะครับ โอเค
เดี๋ยวนะ มันไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ขึ้นครับ วัดตรงนี้นะครับ A1 A2 เนี่ยนะครับนี่นะ นี่นะ โอเค มาพันกันนะครับ ถอดเลย มาถอด ดูคอยเลยนะครับ มีน็อตกี่ตัวก็ถอดให้หมดนะครับ ข้างในจะมีสปริงแล้วก็คอยแม่เหล็กคอยดูดนะครับ นี่นะครับ กดลวดไหม้แล้วนะครับ ไอ้ที่กดไม่ลงนี่คือ ตรงเนี้ยเขาไหม้ละลายนะครับ โอเค ก็จะทำการพันใหม่นะครับ
กดลวดข้างล่างละลายไปนะคะนี่เห็นไหม
เรา มาเช็คหน้าคอนแทค กันก่อนนะครับ ว่าใช้ได้ไหม หน้าคอนแทคตัวที่1นะครับ หน้าคอนแทคก็ไม่ขึ้นนะครับ มันต้องลองนะครับ ต้องลองนะ ต้องลอง ขึ้นนะครับ ขึ้น ตัวนี้ทำไมไม่ขึ้นนะ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า เราต้องเช็คให้ละเอียดก่อนนะครับ นี่นะครับก็กดนะ นี่ขึ้นเนี่ยนะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวค่อยดูเช็คทำความสะอาดแต่ว่าคอยไหม้แล้ว โอเค นี่นะครับ
ให้เห็นใกล้ๆนะคะ ว่าข้างล่างเขาไหม้แบบไหม้ละลายเลยนะ
มันสำคัญมันละลายนะ มันดึงขึ้นมาไม่เลยไม่ได้นะครับ
นี่นะ โอเค
จริงๆส่งแต่ตัวนี้มาพัน จริงๆส่งแต่ตัวนี้มาพันก็ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมันไหม้นะมันถอดไม่ออก ครับ โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหาวิธีถอดแป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้ body เขาพังนะ
ตัวนี้มีคลิปเต็มนะคะ มีตั้งแต่วิธีการรื้อวิธีการเช็คนะคะ จนถอดตัวเนี้ยเนี่ยถอดตัวที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะคะเดี๋ยวถอดให้ดูนะคะ มีคลิปเต็มนะคะ ต้องดูในคลิปเต็มนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์เลย